สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใช้ชุดตรวจโควิด สิบเก้า อย่างไรให้ถูกวิธีครับ โดยโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง มหาวิทยาลัย ยู ทู ที ตำบลไซเดี่ยว อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำวิธีเกี่ยวกับการรับชุดตรวจโควิด สิบเก้า ผ่านแอปเป่าตัง จะมีวิธีการอย่างไรนะครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง กดเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป่าตัง จากนั้นใส่รหัสให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่สอง กดเข้าไปที่ฟรีรับชุดตรวจโควิด สิบเก้า ขั้นตอนที่สาม ทำแบบประเมินก่อนรับชุดตรวจโควิด สิบเก้า มีสามข้อดังนี้ ขั้นตอนที่สี่ กดค้นหาหน่วยบริการใกล้ฉัน จากนั้นเลือกดูร้านขายยาหรือหน่วยบริการใกล้คุณ ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่ห้า สแกน คิว อาร์ Code ที่ร้านขายยา หรือศูนย์บริการใกล้คุณ เพื่อรับชุดตรวจโควิด สิบเก้า หลังจากทำตาม ห้า วิธีข้างต้น เราก็จะสามารถรับชุดตรวจโควิด สิบเก้า ฟรี ที่ร้านขายยา หรือหน่วยบริการใกล้คุณนะครับ แล้วเรามีชุดตรวจโควิด สิบเก้า กันแล้ว แต่เราตรวจไม่เป็น เราก็ไม่มีความรู้ในการตรวจ ชุดตรวจโควิดมีกี่ประเภทเราก็ไม่ทราบ จะทำยังไงกันดี พี่หมอช่วยด้วยครับ
ไม่ยากเลยค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับประเภทของการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า กันก่อนค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นวิธีการที่เราเรียกว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือ Real Time พี ซี อาร์ เป็นวิธีการเก็บสารคัดหลั่งนะคะ จากโพรงจมูกแล้วก็ลำคอนะคะ เพื่อไปตรวจหาสารพันธุกรรมของเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยเราจะต้องทำในโรงพยาบาลเท่านั้นนะคะ ข้อดีของวิธีการนี้เนี่ยจะได้ค่อนข้างแม่นยำมากกว่า แต่ว่าอาจจะใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานกว่า อาจจะประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ วิธีที่สองนะคะ เอ ที เค หรือ Antigen Test Kit เป็นวิธีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะค่อนข้างคุ้นเคย เพราะเราสามารถทำได้เองที่บ้านค่ะ วิธีการนี้เนี่ยเราจะเก็บสารคัดหลั่งจากโพรงจมูก เพื่อนำไปตรวจหาองค์ประกอบของเชื้อไวรัส เช่นตัวโปรตีนของเชื้อไวรัส เพื่อบ่งบอกว่าเรามีการติดเชื้อหรือไม่ วิธีการนี้เนี่ยมีข้อดีที่เราจะสามารถทราบผลได้อย่างรวดเร็วภายใน สิบห้าถึงสามสิบ นาที แต่ข้อเสียคือผลของการตรวจเนี่ยไม่แม่นยำเท่ากับวิธีของการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ค่ะ การที่ผลออกมาเป็นลบไม่ได้แปลว่าไม่มีการติดเชื้อเสมอไป อาจจะต้องมีการตรวจซ้ำหรือการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซ้ำอีกหนึ่งครั้ง โดยการหาเชื้อวิธีแบบ เอ ที เค นี้เนี่ยจะได้ผลมีประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยหลังจากได้รับเชื้อ ห้าถึงสิบสี่ วันไปแล้วนะคะ หลังจากที่ได้ทำความรู้จักกับวิธีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า กันไปแล้วนะคะ ก็จะมาแนะนำการตรวจหาเชื้อด้วยตนเองแบบ Antigen Test Kit กันค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจหาเชื้อแบบ Antigen Test Kit เนี่ยจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ชุดทดสอบค่ะ โดยจะอยู่ในซองปิดผนึกนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราควรจะตรวจสอบวันหมดอายุด้วยนะคะ สอง ไม้เก็บตัวอย่างค่ะ จะเก็บตัวอย่างสารคัดหลั่งนะคะ จากโพรงจมูกของเรา สาม น้ำยาทดสอบค่ะ และสุดท้ายนะคะ คู่มือค่ะ คู่มือนี้เนี่ยจะเขียนวิธีการและคำแนะนำต่างๆของการเก็บหาเชื้อแบบ เอ ที เค นะคะ ซึ่งทุกคนสามารถที่จะอ่านและทำตามคำแนะนำได้อย่างแน่นอนค่ะ ก่อนที่เราจะทำการตรวจหาเชื้อนะคะ เราควรที่จะทำการล้างมือและเช็ดทำความสะอาดมือให้แห้งก่อนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะแกะซองและนำแผ่นทดสอบออกมานะคะ หลังจากที่เราแกะแผ่นทดสอบออกมาแล้วเนี่ย เราควรที่จะใช้ภายในหนึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะได้แผ่นทดสอบนะคะ แล้วก็วางแผ่นทดสอบเนี่ยบนโต๊ะที่เรียบค่ะ ลอกสติกเกอร์ป้องกันของกาวสองหน้าออก ซึ่งจะเป็นตรงตำแหน่งนี้นะคะ สำหรับขั้นตอนที่สองนะคะ เราก็จะแกะซองไม้เก็บตัวอย่างค่ะ ระวังอย่าให้มือของเรานะคะ โดนกับส่วนที่จะเป็นหัวไม้ที่จะใช้สำหรับเก็บสารคัดหลั่งค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ในการเก็บตรวจหาเชื้อเนี่ย เราก็จะใช้ไม้เก็บตัวอย่างค่ะ สอดเข้าไปในโพรงจมูกนะคะ สอดเข้าไปทีละข้างค่ะ สอดลึกเข้าไปเนี่ย สองถึงสาม เซน โดยปกติแล้วเนี่ยจะต้องทำการหมุนอีกประมาณ ห้า ครั้งค่ะ หลังจากทำเสร็จเนี่ย เราก็จะทำอีกข้างหนึ่งเช่นกันค่ะ โดยวิธีการสอดเข้าไปภายในโพรงจมูกนะคะ ถ้าเราจะสอดเข้าไปตรงๆเนี่ย เราก็จะไม่ได้รับสารคัดหลั่งที่เหมาะสมค่ะ โดยวิธีการเนี่ยควรจะเก็บไปถึงโพรงจมูกด้านหลังค่ะ ซึ่งโพรงจมูกด้านหลังเนี่ย ถ้ามองจากด้านนอกเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณตำแหน่งหูเลยค่ะ วิธีการนะคะ เราก็จะทำการเงยหน้าค่ะ เงยหน้าแล้วก็ทำทำไม้ที่จะเก็บตัวอย่างเนี่ยให้ขนานค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็สอดเข้าไปในโพรงจมูกค่ะ สอดเข้าไปตรงๆเลยนะคะ แล้วก็หมุนประมาณห้าครั้งค่ะ หลังจากนั้นเอาออกมาค่ะ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ ตอนที่สี่นะคะ หลังจากที่เราเก็บตัวอย่างมาจากไม้เก็บตัวอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะนำไปทดสอบค่ะ โดยเราก็จะสอดไม้เนี่ยเข้าไปตรงแผ่นทดสอบที่เขียนว่าตำแหน่ง B ค่ะ สอดไม้เข้าไปนะคะ ให้หัวไม้เนี่ยเข้าไปตรงๆอยู่ที่ตำแหน่ง A ค่ะ พยายามอย่าให้นิ้วมือของเราเนี่ยสัมผัสกับตัวหัวของไม้เก็บตัวอย่างค่ะ ขั้นตอนที่ห้า เราก็จะหยิบชุดน้ำยาทดสอบนะคะ หยดลงไปในตำแหน่งหัวไม้ค่ะ ซึ่งก็คือตำแหน่ง A ค่ะ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะหยดไปทั้งหมด หก หยดค่ะ แล้วก็จะหมุนไม้เนี่ยไปทิศทางใดก็ได้นะคะ สองรอบค่ะ ขั้นตอนที่หกนะคะ หลังจากที่เราหยดน้ำยาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะปิดชุดทดสอบค่ะ โดยวิธีการปิดเนี่ย เราจะต้องปิดให้แนบสนิทเลยนะคะ แล้วรอดูผลประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที โดยผลของชุดทดสอบเนี่ยจะปรากฏบนด้านหน้าเลย ซึ่งควรจะอ่านผลภายในระยะเวลาที่กำหนด ถ้าหลังจากนี้เนี่ยผลอาจจะไม่น่าเชื่อถือได้นะคะ สำหรับวิธีการแปลผลการตรวจแบบ Antigen Test Kit นะคะ ถ้าผลการตรวจของเราออกมาเป็นแถบสีแดง สองแถบคือที่ C และ T แปลได้ว่ามีการติดเชื้อหรือผลเป็นบวกค่ะ ส่วนอันที่สองเนี่ย ถ้าสมมติว่าแถบสีแดงของเราขึ้นเฉพาะตำแหน่ง C เนี่ย แปลได้ว่าเราไม่มีการติดเชื้อหรือผลเป็นลบค่ะ แต่ถ้าขึ้นออกมาในรูปแบบอื่นๆเนี่ย อาจจะแปลผลได้ว่าไม่สามารถแปลผลในการตรวจครั้งนี้ได้ จำเป็นที่จะต้องตรวจซ้ำเพิ่มเติมต่อไป และอย่างที่บอกกันไปในตอนต้นนะคะ ถ้าสมมติว่าการตรวจแบบ Antigen Test Kit บอกว่าเราไม่มีการติดเชื้อหรือผลลบ อาจจะไม่ได้แม่นยำเสมอไป ควรที่จะทำการตรวจซ้ำ หรือทำการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ เพิ่มเติมค่ะ ทำการทดสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราควรที่จะทิ้งขยะให้ถูกวิธีด้วยค่ะ โดยวิธีการกำจัดตัวชุดทดสอบนะคะ ทำการหยดน้ำยาล้างจานหรือว่าผงซักฟอกเนี่ยเข้าไปตรงตัวน้ำยาทดสอบ แล้วก็ตัวแผ่นทดสอบนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยใส่ถุงและมัดปากถุงให้เรียบร้อยค่ะ และนำไปทิ้งถังขยะ โดยก่อนทิ้งเนี่ยควรจะเขียนเอาไว้นิดนึงว่าเป็นชุดตรวจโควิด สิบเก้า ค่ะ หรือถ้าสมมุติว่าบริเวณของเราเนี่ยมีถังขยะสีแดงหรือที่เราเรียกกันว่าถังขยะติดเชื้อเนี่ยก็จะเหมาะสมมากกว่านะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากฝากวิธีการป้องกันตนเองจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า สั้นๆค่ะ หนึ่ง รักษาระยะห่างจากผู้อื่นนะคะ สอง สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาค่ะ สาม หลีกเลี่ยงพื้นที่ปิดหรือพยายามอยู่ในพื้นที่ที่เปิดโล่งอากาศถ่ายเทสะดวก สี่ ล้างมือบ่อยๆ โดยใช้สบู่และน้ำ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ ห้า ควรจะได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเรามีอาการที่เจ็บป่วยไม่สบาย มีไข้ ไอ น้ำมูก เจ็บคอ หรือการได้กลิ่น หรือการรับรสที่เปลี่ยนแปลงไป ควรที่จะทำการกักตัวอยู่บ้าน และทำการตรวจหาเชื้อโดยใช้วิธีการ Antigen Test Kit ก็ได้ หรือจะทำการตรวจหาเชื้อแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ดูแลตนเอง ดูแลสุขภาพของตนเองและคนรอบข้างค่ะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัยจากการติดเชื้อของโควิด สิบเก้า ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องขอขอบคุณพี่หมอนัตตี้นะครับศิษย์เก่าจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒที่ได้มาให้ความรู้พวกเราเกี่ยวกับประเภทของชุดตรวจ และยังมาสอนพวกเราใช้ชุดตรวจโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ด้วย ก็อยากให้ทุกคนนะครับดูแลรักษาสุขภาพ และเราจะผ่านช่วงวิกฤตแบบนี้ไปด้วยกัน ครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไร ก็รบกวนฝากติดตามชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ